น้าที่การงานอะไรบางอย่าง ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาทำได้ประมาณนึงเขาก็คงจะได้ไปประมาณนึงแต่เขาอะฝากความหวังนี้ไว้ให้กับลูกเขาอะนะคะ ทีนี้เขารู้ว่าชีวิตเขามีขีดจำกัด แต่เขาก็ยังอยากให้ลูกเขาเนี่ย ออกไปมีความพัฒนาการต่างๆ มีประสบการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะได้โตขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่า ซึ่งอันนี้แน่นอนมีการศึกษาที่ดีกว่าหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้เราเอาตัวนี้มาเป็น insight ทีนี้วิธีการทำของเราคือกลยุทธ์ของเราเนี่ยค่ะคือทาง JWT เนี่ยเราทำการศึกษามันนานมากแล้ว ซึ่งอันนี้จริงๆคนเราก็รู้อยู่ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องสนใจแล้วนี่ซึ่งก็เป็นที่มาของหัวข้อในการสนทนาคราวนี้นะคะว่าอะไรที่มัน beyond just television นะคะก็คือว่าสมัยนี้คนเราไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจกับโฆษณาสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเขามัวแต่มาคิดอะไรเรื่องแบบว่าเอ๊ะค่าน้ำมันทำยังไงดีจะหาเงินไหนไปให้ ค่าเราเรียนลูกมันมีปัญหา108มากเลยนะคะทั้งไม่ว่า family social สังคมเอ๊ะไหนจะการเมืองอะไรยังไงเนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องพวกนั้นมัน worry เขามากกว่านะคะ แล้วก็เราก็เชื่ออย่างจริงว่าถ้าไอเดียนั้นดีจริงเนี่ยมันซื้อเวลาได้ นี้หลักๆstrategy ที่เราออกมาถ้าจะเป็นคำพูดนะคะก็จะเป็นประมาณว่าเราพยายามที่จะ blend ทั้ง product message แล้วก็ brand message แบบเนียนๆนะคะแบบ seamlessly เข้าไปอยู่ใน media อะไรก็ได้ medium อะไรก็ได้ที่ consumer เขาสนใจ แล้วก็มีแบบมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะมี engagement นี่จาก insight ตัวนี้นะคะว่ารู้ว่าฉันชีวิตฉันมีขีดจำกัดอยู่เนี่ยแต่ฝันที่ให้ลูกมีอะไรที่ดีกว่ามีประสบการณ์การเรียนรู้อะไรที่มากขึ้น นี่ product ที่เราจะช่วยได้คือ insight ที่ดีเนี่ยมันต้องมี role ให้ product มันเข้าไปช่วยให้ปัญหานี้ก็หายไป คือตัว Breeze ก็บอกอยู่แล้วว่า ซักครั้งเดียวเนี่ยเอาคราบออกไปได้ใช่ไหมคะเราเป็นตัวที่ทำให้ลูกออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เป็นเด็กได้เต็มที่ไปเลอะไปกล้าเลอะก็ยิ่งเยอะประสบการณ์นะคะ ทีนี้ตัว role ของ activation ของเราคือแน่นอน อย่างที่พี่คุณพระราชจริยานะคะหรือพี่แจมมี่ขออนุญาตเรียกพี่แจมมี่พี่แจมมี่เกริ่นไปแล้วว่าเราจะต้องทำให้เขากลับมา สนใจกับแบรนด์เราเพราะฉะนั้นเขาต้องคือเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าการทำโฆษณาหรือสื่อสารที่ดีเนี่ยเราต้องไม่ไป interrupt เขาคือไม่ต้องไปเบียดแทรกอะค่ะคือเราต้องเนียนๆเข้าไปเนียนกับความรู้สึกของเขานะคะเราต้องสร้าง engagement แล้วก็จะ project aspiration บางอย่างความฝันความหวังอะไรบางอย่างให้กับเขานะคะนี่คือเป็นตัว role หลักของการทำ activation ครั้งนี้ของเรานะคะ นี้กลับขอให้ดู framework ในการทำงานของเราว่าเราทำยังไงอะคะคือเราแน่นอนเราต้องให้ message ทุกอย่างมันไม่หลุดแบรนด์นะคะ แล้วก็ลูกค้า happy เราก็ happy consumer happy นะคะ ก็ง่ายๆเลย brand message สิ่งที่แบรนด์กำลังจะพูดอยู่ไม่ว่าจะเป็น brief ตัวไหน concentrate หรือ มาตรฐานนะคะ เราจะบอกว่าเนี่ยกล้าเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์นะคะ Dirty School มันคืออะไรปล่อยให้ลูกคุณเล่นไปเถอะเต็มที่มีอิสระแล้วเขาจะโตเอง Target Insight ก็อย่างที่บอกไปชีวิตฉันจำกัดแต่ฉันอยากให้ลูกฉันมีชีวิตที่ดีกว่า Product Message เราบอกว่าเพราะว่า บรีส เนี่ยมันเป็นวิธีการกำจัดคราบที่ง่ายที่สุดสำหรับการซักมือ เพราะว่าสามารถเอาไอ้พวกคราบต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยออกได้นะคะ คือเรารู้ว่านี่คือโจทย์ของเราที่เราต้องคำนึงถึงตลอดเวลา นี้มันก็เลยเป็นที่มาของไอเดียที่ชื่อว่าซักง่ายสลายคราบฝังใจ ฟังดูก็ละครนิดนึงนะคะ แต่ว่านั่นคือประเด็นของเราเลย มันคืออะไรนะคะ คือเราอยากจะบอกว่า บรีส เนี่ยสามารถสลายคราบกำจัดคราบง่ายมาก แม้กระทั่งคราบที่มันฝังลึกอยู่ในใจคน คือเราจะบอกว่า physical stain เนี่ยเอาออกง่ายมาก แค่ซื้อ บรีส ซักซักซักหาย แต่บางอย่างที่มันฝังลึกในจิตใจคนเนี่ยบางทีมันยากกว่านั้นนะ แต่ว่า activation ของเราพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ Execution คืออะไร คือเราฝันไปถึงจะทำละครตอนหลังข่าวอะไรเงี้ยนะคะแต่ซึ่งพอเรากลับมานึกถึงละครเนี่ย เอ๊ะ แล้วมันจะขาย product ได้ไหม เพราะว่ามันก็จะไปอยู่ในฝั่งของที่คุณปราเมศบอกว่าเป็นการสร้าง perception แต่มันยังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องการอะไร medium อะไรบางอย่างที่ว่าเรานำเสนอสิ่งอย่างเงี้ย แต่ว่าเขายังมีโอกาสที่จะไปสัมผัสกับ product ของเรา เพราะว่าเขาได้สัมผัสจริงๆเนี่ย มีการซักทดลองว่ามันไม่ได้โม้นะ <laughs> มันซักออกได้จริงๆเนี่ยเขาก็จะเชื่อใช่ไหมคะ เราก็เลยปรับมันมาเป็น คาราวานหนังกลางแปลงนะคะ เพราะซึ่งเป็นอะไรที่ consumer ของเราอย่าลืมนะคะเขาเป็นพวกแม่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มีความสนใจอยู่แล้ว นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยมันก็จะมาตอบรับ objective ของเราในการทำ activation ครั้งนี้ว่าอยากจะให้ consumer กลับมาหันมามอง Breeze อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาทดลองใช้นะคะ ให้เขาได้รับรู้ว่าเราออก product ที่เปลี่ยน formula ใหม่แล้ว มันไม่ได้เป็น Breeze แดงเดิมๆแล้ว มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แล้วคุณลองดูสิแล้วคุณจะเชื่อนะคะ นี่คือ framework ทั้งหมด ทีนี้เรามาดูว่าไอ้แคมเปญของเราเนี่ยค่ะชื่อละครละครของเราเนี่ยค่ะมันเป็นรูปแบบอะไรนะคะ ก็ หลักๆแล้วเราต้องคิดเสมอเลยว่า message ต้องออกนะคะ เรื่องว่าสามารถกำจัดคราบได้ง่ายๆนะคะ และคราบของเราเยอะมากไม่ว่าจะคราบเลือดคราบดินคราบโคลนคราบ น้ำอัดลมคราบอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่เวลาเราทำเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่า phase ในการทำงานเนี่ยขั้นแรกเราก็ต้องมีการถ้าพูดภาษาเดิมๆนะมันคือ invite experience แล้วก็ amplify แต่ทีนี้การคำว่า amplify เนี่ยการขยายผลต่อเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในทุกจุด ทางลูกค้าเราก็พัฒนาการหลักสูตรอะไรมา ซึ่งเราก็คือว่า inspire ก็คือทำให้เขาสนใจอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับแคมเปญนี้ก่อน provoke นี่ก็คือเหมือนกับให้เขาได้มา experience จริงๆ ได้มีประสบการณ์ร่วมกับแคมเปญเราจริงๆ เสร็จแล้ว engage เนี่ยไม่ใช่แค่ amplify มันเป็นการที่เขาจะสามารถเข้าไปอยู่กับแบรนด์ของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเขาได้มากขึ้น นี่หมายถึงว่าอะไรที่อยู่ใน เรื่องของการขายแล้วนะคะ อยู่ในตามจุดต่างๆที่เขาซื้อ product หลักๆเลยนะคะแคมเปญของเราแน่นอน traditional media ยังมีอยู่คือหนังโฆษณา แต่ว่าหนังโฆษณาคราวนี้มันไม่ได้มาเป็นหัวใจหลักสำคัญ เพราะว่าการทำหนังโฆษณาบนทีวีอ่ะมันก็มี limitation ของมันอยู่ 30 วิ 30 วิ 15 วิเนี่ย message มันได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้ หัวใจของเราคราวนี้คือเราอยากให้ลูกค้า consumer เนี่ยมามีประสบการณ์ร่วมจริงๆกับ product ของเรา ดังนั้นมันก็เลยพลิกเป็นการโฆษณา activation campaign คราวนี้ บางคนอาจจะเห็นไปบ้างนะคะ มันจะมีบอกว่า Breeze Power Turbo ขอเสนอเจนนี่ตัวแสดงเป็นน้องรุ่ง แล้วก็ตึ๊ดๆๆแล้วชีก็จะไปคาราวานทั่วประเทศไทยนะคะ พร้อมกับหนังกลางแปลงคราวนี้
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะเปิดวิดีโอที่สรุปทั้งแคมเปญให้ได้ดูอีกทีนึง
ค่ะ เสร็จแล้วหลังจากมีการทำแบบ TVC นะคะ แล้วก็แน่นอนภาคมาตรฐานมีการ PR ว่า Product เราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เรามีการจัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อจะเป็นการ amplify อย่างที่บอกไปแล้วว่าขยายผลให้ทุกคนได้รับรู้ถึงโครงการนี้ ตัวหลักสำคัญของเรานะคะ คือตัวเนื้อหาที่สมัยนี้ก็เราเรียกว่า branded content เป็นการที่เนียนๆนะคะ เอาแบรนด์ เอา product เอาอะไรเนี่ยแทรกเข้าไปอยู่ในเนื้อหาสื่ออะไรบางอย่างที่มันจะเข้าถึง consumer ได้ ซึ่งสื่อคราวนี้เป็นประมาณละครนะคะ ละครไทยไทยไทยน้ำเน่าอะไรของเรานี่เองนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วเรามีตัวสื่อนี้แล้วเราก็จะ มีกิจกรรมนี้ออกไปเนี่ยขั้นแรกเราก็ต้องโปรโมทก่อน ว่าคุณอย่าลืมนะคะ เข้ามาเจอกันที่ไหนที่ไหน คือนอกเหนือจาก TVC แล้ว แล้วก็มี call center ต่างๆแล้วเนี่ยนะคะเรายังจะมีแบนเนอร์ตามหัวเขาเรียกว่าอะไรคะตามร้านค้าทั่วไป ให้เขารับรู้ว่าเรากำลังจะทำกิจกรรมอะไร ถ้าสนใจโทรไป 1490 เพื่อจะขอข้อมูลเพิ่มเติม ว่ามันจะมาใกล้บ้านคุณเมื่อไหร่นะคะ แต่ตัวหัวใจสำคัญของเราคือตัว Mega Bat Caravan หรือไอตัวคาราวานหนังกลางแปลง ซึ่งเราไปทั้งหมด 480 จุดทั่วประเทศไทย 73 จังหวัดยกเว้น 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัว mini bat นี่คือจะเป็น scale size เล็กลงมาหน่อย ก็คือจะเป็นตัวรถ pick up truck ธรรมดานะคะ ซึ่งมันจะเป็นการย่อ experience ลงมาให้มันเล็กขึ้น และให้มันมีความเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น ซึ่งเราไปถึง 2,400 จุดทั่วประเทศไทยนะคะ ทีนี้เราทำอะไรในตัวคาราวาน แน่นอน Product ต้องออก เรามีการให้เขาได้ทดลองใช้จริง แต่การทดลองใช้จริงมันก็คงต้องมีเกมเพื่อมาหลอกล่อให้เขาได้มาสัมผัสกับกิจกรรมของเรา ในคาราวานอันใหญ่เนี่ยตอนเย็นนะคะเราก็จะมีการฉายหนังเรื่องนี้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นการสอดแทรกเนื้อหาทุกอย่างที่เราอยากจะสอดแทรกไปโดยการที่เราไม่ได้ไป intrude หรือว่าไป interrupt ชีวิตประจำวันของเขาเลย มันเป็นสิ่งที่ค่อยๆซึมเข้าไปเองนะคะ แต่เนื้อหาครบ ว่าจะมีกี่ stain มีกี่อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ว่าคราบที่คุณสามารถกำจัดได้ด้วย บรีส เนี่ยเราบอกหมดเลย นอกจากนั้นเรายังใช้สื่ออันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้ตัวเวลาเดี๋ยวนี้เวลาคนติดละครนะคะก็ต้องวิ่งไปซื้อที่เซเว่นนะคะไอ้ตัว magazine ละครนะคะเพื่ออ่านบทสรุปทั้งหมดเนี่ยเราก็นำสื่อนี้มาใช้ด้วยแล้วก็เป็นการแจกฟรีทำมา100,000หมดแบบหมดเร็วมากนะคะแล้วคนก็อยากได้กันเพราะว่าเราใช้ทีมงานของการทำหนังสือแบบนั้นจริงๆนะคะ ทีนี้ตัว mini bat ก็เหมือนกันย่อสเกลมามีเกมมี experience